สวัสดีครับวันนี้ผมมีที่นาแปลงสวยๆมาฝากนะครับซึ่งที่นาผืนนี้เนี่ยห่างจากตัวถนนพหลโยธินนะครับประมาณ1กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีถนนคอนกรีตผ่านนะครับแล้วจะบอกว่า มีแหล่งน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วที่สำคัญมีบ่อดินนะครับอยู่ตรงกลางแปลงด้วยนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้เนี่ยมีขนาดนะครับทั้งหมด7ไร่1งาน55ตารางวานะครับเป็นแปลงรูปดินสอซึ่งสวยมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับตรงนี้เป็นถนนเข้ามานะครับเห็นไหมครับว่า ตรงหัวมุมนี่สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ แพนกล้องไปดูเป็นถนนนะครับเข้ามานะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ตัวแปลงนี้นะครับ จะอยู่นะครับ ห่างจากถนนนะครับ ทางเข้าเนี่ยจะเป็นโรงเรียนมัธยมนะครับแล้วก็โรงพยาบาลนะครับ ตัวแปลงนี้จะบอกว่ามีที่เก็บกักน้ำเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วนะครับราคาตรงนี้เนี่ยเป็นราคาที่นะครับกับราคา 239,000 นะครับต่อไร่นะครับซึ่ง จะบอกว่าเป็นแปลงที่ควรซื้อไว้มากๆเพราะว่า มีถนนนะครับซีเมนต์ตัดผ่านนะครับแล้วก็ มีแหล่งน้ำที่จะบอกว่าถ้าคุณซื้อไว้ทำการเกษตรเนี่ยจะเหมาะมากๆเลยนะฮะหรือซื้อไว้เนี่ยลงทุนนะครับ ก็เหมาะไว้เหมือนกันเพราะว่าเป็นแปลงที่วิวสวยมากๆเห็นไหมผมแผนกล้องให้ไปดูตรงถนนนะครับ นี่นะครับ ตรงถนนเข้ามานะครับ บริเวณนี้เนี่ยเป็นแปลงที่ไม่ได้ล้างนะเพราะว่ามีค่อนข้างมีคนนะครับเขาทำบ้านนะครับแล้วก็ เขาทำแหล่งน้ำไว้ค่อนข้างเยอะนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะบริเวณที่เป็น หัวแปลงเห็นไหมครับหัวแปลงอยู่ตรงโน้นนะครับเป็นรูป ลูกศรนะครับอันนี้ผมซูมให้ดูท้ายแปลงนะครับ แล้วหัวลูกศรเนี่ยหันเข้าหาวิวภูเขาสวยมากๆเลยเป็นวิวภูเขาที่สูงมากๆนะครับ แล้วก็ตัว ถนนเนี่ยก็จะเข้าไปโผล่อยู่ในชุมชนนะครับซึ่งถามว่าแปลงนี้เนี่ยคุณซื้อไปเนี่ย อีกหน่อยเนี่ยก็บอกได้เลยว่าถ้าซื้อลงทุนเนี่ยน่าลงทุนมากๆนะครับกับไร่ละ 200,000 กว่านะครับ 200,000 ต้นๆนะครับเห็นไหมครับว่าโอ้โหวิวทิวทัศน์สวยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวทางด้านซูเปอร์ไฮเวย์นะครับ นะฮะเห็นไหมผมอันนี้อยู่บริเวณหัวแปลงเลยนะแล้วก็แผนกล้องให้ดูรอบๆเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าวิวภูเขาสูงมากๆสวยมากๆคุณนะคือ ราคานี้เนี่ยใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะเพราะว่า เป็นราคาที่ต้องรีบอะครับเป็นราคาที่ต้องรีบ อันนี้ผมซูมให้ดูตรง บริเวณแปลงนะครับ ผมจะแพนกล้องให้ดูเนี่ยครับว่า มีบ่อดินเรียบร้อยนะครับเก็บกักน้ำเรียบร้อยสำหรับทำการเกษตรนะครับ คุณซื้อไว้เนี่ยคุณอาจจะเอาไปทำการเกษตรปลูกข้าวหรือว่าปลูกอย่างอื่นเนี่ยก็ได้นะครับแล้วก็หรือจะถมนะครับถมไว้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับว่าเขาเก็บกับน้ำไว้ค่อนข้างเยอะนะบริเวณรอบแปลงเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่า แปลงสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับบริเวณนี้นะครับ แต่แปลงนี้ขายในราคาไร่ละ 200,000 ต้นๆซึ่งจะบอกเลยว่า มาก่อนได้ก่อนจองก่อนได้ก่อนนะครับ โอเคนะครับอันนี้ผมก็จะให้ดูรอบๆก่อนนะฮะ นี่นะฮะ ถนนเข้ามาก็ค่อนข้างโอเคนะเห็นไหมครับคุณเป็นถนนคอนกรีตนะครับปูคอนกรีตไม่ใช่ปูด้วยลูกรังนะครับเป็นคอนกรีตทั้งเส้นเลยนะครับ เป็นคอนกรีตถนนคอนกรีตทั้งเส้นเลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมถนนเข้ามาสวยมากๆเลยนะครับเป็นวิวโค้งแบบนี้นะฮะ แล้วก็เห็นไหมเขาเก็บกับน้ำค่อนข้างเยอะนะแถวนี้บริเวณเนี้ย ซึ่งจะบอกว่า ถ้าคุณมาดูแล้วเนี่ยนะครับพอใจและรีบจองได้เลยนะฮะ เพราะว่ามาดูแล้วคิดว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะแปลงนี่สวยมากๆเลยเป็นรูป ดินสอนะครับเป็นรูปดินสอนะครับแล้วก็ตรงหัวเนี่ยตรงหัวดินสอเนี่ยติดกับถนนเลยนะครับติดกับถนนเลยนะครับ มาดูแล้วพอใจนะครับก็ สามารถต่อรองได้แล้วก็จองได้นะครับพร้อมโอนนะครับแปลงนี้นะครับพร้อมโอนนะจ๊ะนะฮะมาก่อนได้ก่อนนะจ๊ะนะครับเห็นไหมโอ้โหวิวสวยมากๆเลยคุณ วิวสวยมากๆนะครับ เป็นวิวที่บอกว่าเป็นวิวที่กว้างมากๆบริเวณนี้นะฮะ เพราะเป็นท้องนาที่ค่อนข้างแบบว่ามีคนมีเจ้าของซึ่งเราก็ทำนานะครับปีละ2 ครั้งนะฮะ เห็นไหมครับว่ามีบ้านคนนะครับตรงนั้นมีบ้านคน นะครับ เอาละครับผมว่า ดูรีวิวแล้วสนใจรีบโทรมาเลยนะ 061-454-4516 นะครับกับที่ดินแปลงสวย Slow Life by ธนกฤตนะครับ 061-454-4516 นะครับ เห็นไหมวิวตรงนี้ก็สวยนะเห็นไหมโอ้โห นะครับแผนให้ดูอีกรอบนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับ